ป้าป่ะสวัสดีค่ะ mini heart mini heart mini heart เอ้ยตึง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 ท่าอะไรอะลูกตึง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 ให้ใคร
ขอย่าก่อน ขอย่าก่อน
ให้ย่าให้ย่านี่ย่าอยากได้ให้ย่าได้ไหมคะ
ขอได้ไหม
ให้ให้
ให้ให้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่างั้นปาให้ยีราฟพาวขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณคืนนี้ต้องใส่เสื้อเสื้อกล้าม
แล้วนะอ่าเอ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 าจุบได้ไหมจุบได้ไหม
ได้ไหมจุ๊บกันได้ปะจุ๊บแก้มได้ไหม
เดี๋ยวโดนมือลูกเอาอันอื่นมา จุ๊บจุ๊บก่อนทำปากจูทำปากจูเอ๊ะขอได้ไหมแลกกับอันนี้ได้ไหมทำปากจูไม่สนละ
ไม่สนละเราต้องระวังขาด
มีตังค์อีกแล้ว
โอ้มีตังค์อีกแล้ว
โอ้มีอีกแล้ว
โอ้โห นี่มันเป็นแบงค์เหรอเนี่ยลูก เป็นธนาคารเหรอทำไมมีตังค์เยอะจังเลย